โรคไข้มาลาเรีย โรคไข้มาลาเรียเป็นโรคติดต่อที่มียุงก้นปล่องบางชนิดเป็นพาหะ เกิดจากเชื้อโปรโตซัวพลาสโมเดียม ซึ่งเป็นเชื้อโรคที่อาศัยในเลือด มีวงจรของเชื้อระยะต่างๆ สลับกัน คือระยะมีเพศและระยะไม่มีเพศ และมีวงจรชีวิตอยู่ทั้งในสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์จำพวกยุง อาการของไข้มาลาเรีย โดยทั่วไปมีอาการไข้ หนาวสั่น ปวดศีรษะ แต่ไม่มีน้ำมูก ปวดเมื่อยตามตัวและกล้ามเนื้อ อาจมีอาการคลื่นไส้และเบื่ออาหาร อาการเหล่านี้อาจเป็นอยู่ในระยะสั้นเป็นวันหรือหลายวันก็ได้ ขึ้นอยู่กับระยะฟักตัวของเชื้อมาลาเรียแต่ละชนิด หากมีอาการรุนแรงจะมีอาการซีด ตาเหลือง ตัวเหลือง จุดเลือดออกหรือเลือดออกผิดปกติ สับสน ซึม และช็อกได้ วิธีการรักษา ยารักษามาลาเรียชนิดไวเวกหรือ พี วี และชนิดโอวาเลหรือ พี โอ มียารักษาสองชนิด สีขาว คลอโรควิน และสีน้ำตาล ไพมาควิน ผู้ป่วยที่พบเชื้อต้องกินยารักษาให้ครบ สิบสี่ วันติดต่อกัน วันแรกให้กินยาหลังอาหารสามมื้อ ห่างกันครั้งละ สี่ถึงหก ชั่วโมง การป้องกัน กางมุ้งนอนพร้อมปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ทายากันยุงบริเวณผิวหนังภายนอกหรือจุดยากันยุง สวมใส่เสื้อผ้าให้ปกคลุมมิดชิด หากต้องค้างคืนในไร่นาหรือป่าเขา ให้ใช้มุ้งชุบน้ำยากำจัดแหล่งลูกน้ำ เช่นบริเวณน้ำกักขัง เป็นต้น ขอบคุณครับ